สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ <laughs> การเปิดตัวแบบใหม่นะครับผมก็วันนี้เราก็จะไปเล่นหลอกเลี้ยงกันนะครับโดยผีชอลีเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเราเล่นผีกระสือแล้วนะครับผมอันนี้คือทำไมผมถึงเปิดคลิปมาด้วยหน้าเกมอย่างนี้นะครับเพราะว่าให้คนดูได้เห็นว่าผมไม่ได้ตั๋วคนดูนะครับผม ถ้าจริงๆคนดูเห็นได้โอ้มันมาวะ ไอชาลีนี่ รอบที่แล้วผมเล่นฝันร้ายผ่านนะคุณรอบนี้ก็ต้องผ่านนะครับแต่ว่าถ้าเสียงแบบโปกๆขออภัยด้วยนะครับถ้าเสียงมันอาจจะรู้สึกแบบโปกไปหน่อยนะก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับหรือเสียงอาจจะเบาไปนิดนึงไม่รู้แหละ ผมไม่เคยทดสอบเลยครับอยู่ๆมาอยากทำคลิปก็ทำเลยครับไม่มีการทดสอบอะไรทั้งนั้น แต่ก็มันก็ถ้าไปทำงานจริงๆก็มันก็อาจจะทำให้คลิปไม่มีคุณภาพนะครับแต่ผมมั่นใจในฝีมือตัวเองครับผมเป็นเจ้าของบริษัทครับแต่ถ้ามันดีก็แค่ลงก็แค่นั้นถ้าไม่ดีก็แค่ทำใหม่ <laughs> มันโผล่ ว่ามันอยู่ข้างๆเราแล้วทุกคน มันน่าจะลงไปบนเป็นบันไดละโอเค โผล่มา อุ้ยตกใจหมดเลยอุ้ย โอ้โหเอ้ยเดินมาแล้วเห็นโดดดึงๆเป็นใครจะไม่ตกใจล่ะครับ ผมว่านะผมก็ไม่อยากเสียงแล้วหรอกแต่ว่า โอเคนั่นไงว่าละ โอเค นี่แหละครับสเต็ปจุ๊ผม จริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับผม มาเลยจ้ะไอ้หนู ปรีไม่กลัวเองหรอก อีกนะเมื่อกี้กาก <laughs> พูดเล่นครับพูดเล่นพูดเล่นเปิดไฟ ธรรมเนียมของเราแล้วครับคลิปนี้เปิดไฟเหมือนเดิม และก็ปิดครับ มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปราย ในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว โอ้ หนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดี อยากจะอยู่กับเธอนานนานๆแต่คงต้องโอ้ยมันมา หรือยังวะเฮ้ยมาจริง <laughs> กำลังจะออกไปเลยครับทุกคน แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันมีว่ากับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม ปล่อยตัวฉันไปให้รู้ถึงหัวใจที่เธอมาแล้วเธอ ทำไมอย่างนี้ก็อย่าให้มันได้โผล่ออกมาจากประตูนะครับก็ต้องรีบวิ่งเลยแล้วกันนะ โอ้แม่เจ้ามันน่าจะอยู่ข้างนอกตรงไกลๆนู่นแหละนะครับ เล่นประมาทคงไม่เป็นไรแล้วมั้งเป็นสิมันอยู่ข้างล่างเขาดู มันออกมาข้างๆนี่เลยทุกคนเมื่อกี้ เห็นเงามันไม่เห็นเงาไหมเดี๋ยวผมขึ้นภาพช้าให้ดู มันอยู่ไกลๆมันโผล่ออกข้างๆสยองขวัญชิบหาย โอ้โห โอ้โหดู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  เอาละครับไม่จำเป็นก็ไม่ใช่อายเนี่ย แต่ว่าผมไปเก็บตรงนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวรอคูลดาวโอ้โหแม่เจ้า <laughs> เห็นเมื่อกี้ใช่ไหม โอเคมันน่าจะไปแล้วครับ เลี้ยงฉันต้องเลี้ยงแกใช่ไหม ไม่อยากวิ่งว่ะเอาตรง โอเค ไอเด็ก ไปเก็บให้มันหมดก่อนครับ เราเอาทีละอย่างนะ เอาทีละอย่าง เอาชัวร์ก่อนดีกว่า ให้มันครบก่อน แล้วค่อยไปตามหาแล้วก็เลี้ยงมันนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าคลิปไหนหลอกหรือเลี้ยงนี่4 กิกขึ้นนะครับ <laughs> คุณภาพของคลิปนั้นค่อนข้างดีไปไหนวะ วิ่งเลยครับ ตรงนี้มีอะไรก็เก็บสิครับ ส่วนมากคือเขาก็จะไม่ค่อยลงมาทางบันไดเท่าไหร่นะครับ เขาจะโผล่มาทางแบบ เป็นรูปเลยนะ น่าจะวิ่งออกไปก่อน เป็นอะไรประตูเนี่ยฮะ เป็นอะไรมากไหม เอาไปเลยลุยครับ ในเมื่อไม่มาเราก็ไม่กลัว แต่ในเมื่อนายมาเราก็ควรกลัว <laughs> อยู่ไหนกันหมดวะ อู้มานี่ผมสยองขวัญเลยนะ25แล้วครับ26ต้องมา นั่นแหละสวย27ต้องมา โอ้ยนี่แหละ ของเขาดีจริงครับ ไม่ค่อยลงมาชั้นล่างเลยนะอะไรวะ วิ่งเลย อย่าให้มันได้ออกมา27 28 29 30เรียบร้อยครับ เรียบร้อย <coughs> แล้วก็ขึ้นไปโอเค รอ cooldown สักแป๊บนึง เราก็จะเล่นกันอย่างใจเย็นนะครับแม่ รูปภาพอยู่ตรงนี้เลยเมื่อกี้ ผมว่า ผีวิ่งอย่างใจลอย คนคอย cooldown ใจจะขาด ครับผม เอ้ยมันลงมาแล้ววะลงมาแล้วลงมาแล้ว7 6 5เร็ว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 สี่เร็วเร็วจะวิ่งเนี่ยจะวิ่งเนี่ยเร็วเร็ว ไปไหนแล้ววะ แม่ขึ้นไปชั้นบนแล้ว อยากจะเอว่ะ โผล่มาดิ วิ่งเลย มาเจอกันหน่อยไหมเรา พูดเล่นอย่าพึ่ง <laughs> พูดเล่นพูดเล่น ต้องรอ cooldown อีกเลยจะเชื่อครับ ผมต้องไปหาไอเด็กนั่น ดูโฆษณาเพื่อลดเวลาลง40วิดีไหมนะคลิปมันจะไม่ได้ยืดเยื้อ แล้วก็วิ่งเร็วขึ้น2วิด้วยว้าวสุดยอดมากเลยได้นะ เอาดีไหม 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 <laughs> ไม่เอา มาเจอความท้าทายหน่อยวะ เด็กน้อยอยู่ตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งโผล่มานะขอร้อง ไอ้ step แบบนี้แม่งหวาดเสียวมากเลยครับทุกคน มันไปทางอื่นแล้ว เอ๊ะ อุ้ย เฮ้ยวิ่งก่อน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 อุ้ย เหี้ย <laughs> สยองขวัญสัตว์ cooldown โอ้ยกำลังจะโผล่ไปเลยครับ นี่ไง เบอะ เชียร์เลยครับจะเลี้ยงได้มาถึงเอง ผมไม่มีเวลาว่างเลยครับทุกคน ผมไม่มีเวลาว่างเลยครับ แต่แล้วผมต้องไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ผมต้องวิ่งไปผ่านละ จริงๆก็เลี้ยงไม่ถึงไหนเลยนะจริงๆ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม ด้วยนะครับผมสำหรับ คลิปในวันนี้ก็เอาไปเป็นแค่นี้ก่อนแล้วกันคือผมไม่ว่างนะครับผมก็ต้องไปไกวน้องให้นะครับซึ่งพ่อผมใช้แล้วผมก็ต้องไปแล้วผมก็ พูดอะไรไม่ได้ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ สำหรับความสนุกในวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม